สวัสดีค่ะ เกดค่ะ เจ้าของร้านพีระศักดิ์บรรจุภัณฑ์เซ็นเตอร์ค่ะ ร้านพีระศักดิ์บรรจุภัณฑ์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ อยู่คู่เมืองขอนแก่นมานานค่ะ สินค้าของเรามีครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์อาหาร เบเกอรี่ เครื่องดื่ม และอุปกรณ์เบเกอรี่ต่างๆค่ะ ร้านพีระศักดิ์บรรจุภัณฑ์นะคะ มุ่งมั่นที่จะนำเสนอบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลาย และมีคุณภาพค่ะ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านเบเกอรี่ และธุรกิจเครื่องดื่มค่ะ เรามีสินค้าให้เลือกมากมาย เพื่อให้ธุรกิจของคุณดูเป็นมืออาชีพ และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าทุกคนค่ะ และตอนนี้นะคะ เรามีอะไรที่พิเศษกว่าเดิมค่ะ ร้านพีระศักดิ์บรรจุภัณฑ์เซ็นเตอร์ได้ร่วมมือกับ Dezpax ค่ะ ผู้นำด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์โลโก้และ branding ระดับมืออาชีพค่ะ การร่วมมือกันครั้งนี้นะคะ ช่วยให้ลูกค้ามีบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ตรงใจคุณค่ะ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะเริ่มทำธุรกิจใหม่ หรือยกระดับแบรนด์เดิมนะคะ ทางพีระศักดิ์พร้อมที่จะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณโดดเด่นเหนือคู่แข่งค่ะ และสะท้อนตัวตนของแบรนด์คุณอย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหาบรรจุภัณฑ์ที่ดีไซน์โดนใจ พร้อมบริการที่เข้าใจธุรกิจของคุณจริงๆ แวะมาหาเราได้ที่พีระศักดิ์บรรจุภัณฑ์เซ็นเตอร์ค่ะ ทีมงานเราพร้อมให้คำปรึกษาและบริการอย่างมืออาชีพ มาที่นี่ครบจบในที่เดียวค่ะ แล้วพบกันนะคะ